<coughs> เอาละทุกคน วันนี้นะครับก็เราเนี่ยจะมาสอน ตัดต่อคลิปแล้วก็รวมถึงการสโลว์คลิปด้วยนะครับ อย่างแรกที่เรากดเข้า นี่ครับตรงนี้ตรง แอป CapCut นะครับ กดเข้าไปเลยครับ พอทุกคนมาอยู่ใน <coughs> หน้านี้แล้ว ให้ทุกคนกดเข้าไปตรงนี้แล้วก็กดไป ตรงวิดีโอนะครับที่เราอยาก จะทำนะครับ เดี๋ยว ผมหาก่อนนี่ เดี๋ยวผมหาก่อนนะครับ อ่าวิดีโอเนี่ยครับ นี่คือวิดีโอที่ ผมทำนะครับแล้วมันเผลอแหลกนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะมาสอนนะ วิธีการทำนะครับ ให้ทุกคนเนี่ย ดูดูคลิปได้เลยนะมานี้นะครับ แล้วเราเนี่ยก็ทำไป พอนะครับทุกคนเนี่ย เดี๋ยวผมจะตัดให้ดูนะครับ นี่ให้เราเดี๋ยวผมขอทำไปก่อนนะครับ ตัดก็ไม่ยากนะครับ อ่าได้ แต่มันก็ยังไม่ไม่ค่อยดีนะครับ แล้วก็ตัดตรงนี้ อ่า สำหรับผมนะครับจะไม่ค่อยจะสอนการตัดนะฮะเดี๋ยวผมจะเน้นไปที่เรื่องการสโลว์มากกว่านะเพราะการสโลว์เนี่ยก็ ทั้งง่ายทั้งยากนะครับ อืม ผมเดี๋ยว ดึบ ต่ออ่าต่อไปก็เอฟเฟกต์ <coughs> เอฟเฟกต์นะที่เราชื่นชอบ เดี๋ยวผมจะเอาเป็นเอฟเฟกต์นี้แล้วกันนะ ได้ได้ได้ ผมจะเอาไม่เอาให้เอาเอา เอาให้ถึงเลยนะทุกคนถึงตรงนี้ อ่ะ ปุ๊บ เอฟเฟกต์มาได้แล้วนะครับ ไป นี่ก็เป็นการตัดคร่าวๆนะ นี่ เป็นไงก็เข้ามานะครับแล้วก็ เดี๋ยวผมก็จะ สอนเลยครับ สอนการเพิ่มคลิปเพิ่มคลิปเสียงนะครับให้เราจะอุ๊ยไม่ใช่ไม่ใช่ เอาคลิปเสียงที่เราต้องการนะครับมานะครับ อย่างเช่นเป็นคลิปเสียงนี้นะครับ ไม่ได้นะไม่ได้ไม่ เดี๋ยวผมจะไม่เอา คลิปเสียง เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่าง คลิปเสียงของผมนะที่ผมได้ทำมานะครับ จะยากหรือจะง่ายก็ แล้วแล้วแต่ทุกคนจะเอาเลยนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ครับผมก็ ทำให้ คลิปเสียงมันไปดีๆนะครับ คลิปเสียงผมอาจจะบั๊กนะครับนี่มันบั๊กใช่ไหม อ่าอ่า เดี๋ยวผมจะเอามันถึงว่าเนี่ย โอเค นี่ ลองดูก่อน โอ้ไม่ได้ทุกคนไม่ได้ว่ะ ยังไม่ได้นะครับทุกคน เราให้เราต้องทำควรทำให้เสียงอะมันเพิ่มมาอีก น่าจะได้อยู่ อ้าวแย่ก็ เดี๋ยวผมทำใหม่ก่อนแป๊บหนึ่งนะครับรอก่อนนะครับ เดี๋ยว ผมจะรีบทำนะครับ อ่าอ่าไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวผมอาจจะทำนานนะครับนู่น อ่าได้ได้ละทุกคน อืมต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะ ตัดให้เหลือแค่เท่านี้นะครับ โอเคนะครับมาเมื่อเราได้อย่างนี้มาเป็นที่เรียบร้อย ให้เรากดเข้าไปตรงคำว่า อัปโหลดนะครับ ดึบ ตอนนี้นะครับเราก็ กำลังอัปโหลดวิดีโอนะครับ แล้วเราก็จะไป slow กันนะ slow เนี่ยผมจะสอนปรับอยู่นิดหนึ่งมา การ slow ให้คนกดเข้าไปตรงแอป slow นะครับคือนี่ นี่ทุกคนแอปนี้นี่แอปนี้แอปนี้ นี่กดเข้าไป ได้พอทุกคนกดเข้าไปนะจะเป็นรูปหน้าแบบนี้นะครับแล้วก็ให้เรากดเข้าไป ตรงนี้นะครับ ไม่ใช่ตรงกล้องนะครับกดเข้าไปตรงอะไรเนี่ยนี่ตรงที่มันเป็นรูปบวกนะครับทุกคนกดเข้าไป ทีนี้มันจะให้เลือกคลิปวิดีโอที่เราต้องการทำนะครับอย่างนี่ผมทำคลิปนี้ใช่ไหม นี่ นี่ทุกคนนี่ แล้วให้เรา ทำดูนะครับว่า เราจะตรงช็อตไหนนะครับ อ่ะ ยังไงแล้วก็เราก็ตัดไปนะครับ แล้วเราก็ตัดแล้วก็ตัดตั้งแต่ช็อตนี้มานะครับ นี่ ปุ๊บไม่ยากนะครับ นี่แล้วชูทุกคนช็อตนี้นะครับเราก็เอา slow ให้มากที่สุดนะครับ ผมจะเอาสัก สามห้าเลยแล้วกันนี่ อ่านี่นะครับก็ แค่นี้ครับก็จะเป็นการ slow คลิปเป็นที่เรียบร้อย ก็ไม่ยากนะไม่ยากอะไรเลย แล้วต่อไปนะครับเราก็กด นี่ กดอัปโหลดวิดีโอนะครับแล้วก็รอนะครับ ถ้าผมอาจจะรอช้าหน่อยนะครับ ช้านะครับมากๆเลย ตอนประมาณสักสี่สิบมั้งห้าสิบอะมันก็จะหยุดค้างครับไม่รู้มันเป็นไรนะครับ ผมก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไม มันถึงได้ค้างและเป็นอย่างนั้น น่ะ นี่ครับเมื่อแอปนี้มัน แบบว่าค้างนะครับก็ ให้ทุกคนไป ทำอะไร นี่นะครับดูครับนี่ครับเวลาแอปมันค้างครับผมมีวิธีการแก้ครับ กดเข้าไปตรงรูปออก นะครับกดเข้าไปใช่ไหมครับมันค้างใช่ไหมครับ นี่ให้ทุกคนกดคำว่า จึ๊บ ข้อมูลแอปนะครับกดเข้าไป แล้วก็ดูนะครับข้อมูล แล้วกดข้อที่จัดเก็บข้อมูล แล้วก็กดคำว่าล้าง แล้วก็กดคำว่าล้างทั้งหมดกดตกลงปึ๊บ แล้วก็เข้าแอปใหม่นะครับมันจะเป็นการล้างข้อมูลนะครับไม่ให้มันแหลกนะครับ นี่กดอนุญาตไปให้หมดนะครับ อ่ะแล้วกดเข้าไปตรงเดิม วิดีโอเดิมนะครับไม่ ถ้าเราจะวิดีโอไหนจะตัดก็ตามใจนะครับอ่ะ ขอแต่คลิปนี้ผมจะขึ้นไปก่อนนะครับอ่ะดี เดี๋ยวผมจะบอกให้นะว่า ก็ช่วยกันกดไลค์กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ นี่ผมจะทำนะครับ นี่ นี่เราก็ตัดตั้งแต่ตรงนี้นะครับตัด ส่วนตรงนี้นะครับก็ตัดเหมือนกันนะครับ ตัดไปนะครับ พอเราตัดเรียบร้อยนะครับแล้วก็ไปตรงช็อตที่ เป็นช็อตนี้นะครับแล้วก็เป็นสักสามห้านะครับ อ่ะ ตอนนี้ แล้วกดอย่างนี้ เพื่อเป็นการอัปโหลดวิดีโอ ขอคลิปนี้นะครับ คนไลค์หนึ่งไลค์ให้ถึงหนึ่งร้อยไลค์กันด้วยนะครับ ก็ถ้าถึงเนี่ยผมจะ สอนสอนทำแบบวิธีการสร้างเกมนะฮะ ขอเลยนะครับคนละหนึ่งไลค์นะครับ อ่ะ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะเป็นการตัดคลิปนะครับไปตอนที่มันเสร็จนะครับบ๊ายบายเดี๋ยวผมตัดคลิปก่อน เออมันนานนะครับ อ่าทุกคน ทุกคน ก็ผมได้อัปโหลดเสร็จแล้วนะครับผลก็คือ ดูนะครับทุกคนดู
ผมนั้นบังเอิญเจอแม่บังอ รสวยเหมือนนางเอกละคร หัวใจมันสั่นมันคลอนไม่ต้องการใครอื่นแค่เธอ
อ่าทุกคนเป็นไงกันบ้างฮะ แกถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมชูกำปั้นขึ้นมา แล้วต่อยไปที่ปุ่มไลค์ได้เลย เอาต่อยให้มันแรงๆครับต่อยให้โทรศัพท์พังไปเลย โอเค ก็คลิปนี้มีเพียงแค่นี้นะครับ ก็บ๊ายบาย